สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับ พบกับสกู๊ปพิเศษจากทางทีมงาน Mustplay กันนะครับสำหรับสกู๊ปพิเศษในวันนี้บอกเลยว่าเอาใจแฟนเกม MMORPG สาย hardcore สุดๆ เพราะ CABAL เกมที่แฟนเกมฝั่ง PC คุ้นเคยกันนั้น ได้เปิดให้บริการบนมือถือแล้วในชื่อ CABAL M และในสกู๊ปพิเศษนี้ขอนำเสนอ 8 จุดเด่นที่น่าสนใจของ CABAL M มาให้คุณผู้ชมได้รู้กันว่ามีอะไรน่าสนุกและน่าสนใจที่ทำให้คุณอยากเล่นกันบ้าง จุดเด่นจุดแรกเลยครับ คือระบบอาชีพของ CABAL M นั้นมีให้เลือกเล่นที่ 8 คลาส 8 สไตล์ โดยผู้เล่นสามารถเลือกได้ว่าจะเป็นสายโจมตี ดาบเดียว ดาบคู่ สายตีไว หรือสายปืน ก็เลือกได้ตามใจผู้เล่น และแต่ละสายก็มี skill ที่หลากหลายมากๆอีกด้วย จุดเด่นอย่างต่อมาครับ คือตัวเกมนั้นหยิบยกเอาเนื้อหาและระบบต่างๆของเกม เรียกว่าหยิบยกมาจาก PC แทบทุกอย่าง แม้ว่ามันจะมีความเหมือนกัน แต่ทว่าระบบ quest ต่างๆของเวอร์ชันนี้นั้น เรียกว่ามีการเพิ่มเติมจากเวอร์ชัน PC ค่อนข้างเยอะพอสมควร เรียกว่าสนุกไม่แพ้ PC กันเลยละครับ ไม่มีระบบนี้จะเรียกว่าเป็นเกม Cabal ไม่ได้เลยครับ กับระบบ Combo System ซึ่งระบบนี้ถือว่าเป็นหัวใจหลักของ Cabal กันเลย โดยการทำ combo ของเกมนี้ถูกปรับแต่งออกมาให้ใช้งานได้ง่ายมากยิ่งขึ้นทำให้การโจมตีแต่ละฮิตของคุณนั้นเข้าเป้าและรุนแรงทุกดอกที่คุณแตะ combo เป๊ะๆ เรียกว่าถ้าฝึกกด combo ให้คล่อง รับรองว่าไร้เทียมทานแน่นอนครับ สำหรับใครที่ต้องตีมอนเดิมๆในเวอร์ชัน PC จนเมื่อยมือแล้วล่ะก็ CABAL M เขาจัดระบบ Auto Battle ไว้ให้ได้ทำกันด้วย ซึ่งระบบ Auto Battle ที่สามารถปรับแต่งการโจมตีหรือต่อสู้อัตโนมัติ ว่าจะให้ใช้ skill แบบไหนอย่างไร หรือแม้แต่การใช้ไอเทมที่สามารถเลือกได้ว่าจะใช้ในช่วงที่เกจเลือดหรือ mana นั้นลดแค่ไหน เรียกว่าสะดวกสบายและฟาร์มของได้ยาวๆเลยล่ะครับ ส่วนคนที่ชอบระบบการต่อสู้สเกลใหญ่ๆ CABAL M เขาก็มีให้เล่นเช่นกันกับ Mission War ศึกสงคราม 2 ประเทศ ที่ให้คุณได้ลุยกับผู้เล่นด้วยกันเองในแผนที่สงครามขนาดใหญ่ พร้อมกับจุด object ต่างๆ ให้ได้ยึดและใช้กลยุทธ์มากกว่าเพียงแค่การตะบี้ตะบันสู้กันอย่างเดียว แถมยังมีรางวัลเป็นไอเทมและของดีๆ อีกจำนวนมาก เมื่อทำการสงครามชนะอีกด้วย เรียกว่าสนุกและถูกใจคนชอบตีบวกเป็นอย่างยิ่ง อยากได้ของดี อยากได้ของเจ๋งไว้เสริมแกร่งให้ตัวละคร การออกไปลุย dungeon คือสิ่งที่ชาว CABAL M ต้องการ และ dungeon ที่มีให้เข้าไปสำรวจอยู่ทั่วไปหมด จะลุยเดี่ยวหรือมาเป็นกลุ่ม บอกเลยว่าสนุกทั้งนั้น แถมยังมีไอเทมดีๆที่คุณกำลังตามหาอยู่ และของอัปเกรดตัวละครที่ทำให้คุณนั้นเทพยิ่งขึ้นไปอีก ถ้าใครเป็นพวกสายฟาร์ม การลง dungeon นี่แหละ คือคำตอบที่ใช่เลยครับ อยากสร้างของเทพๆ CABAL M จัดให้กับระบบ Craft System ระบบที่จะทำให้คุณได้รวบรวมวัตถุดิบจากการลง dungeon หรือ drop จาก monster มาทำการผสมและสร้างไอเทมต่างๆ เพื่อพัฒนาให้คุณเทพยิ่งขึ้น พร้อมกับ option พิเศษที่หาที่ไหนไม่ได้และไม่เหมือนใครทำให้คุ้มค่าและพิเศษกว่าคนอื่นๆ อีกด้วย และจุดเด่นสุดท้ายสำหรับคนชอบสัตว์เลี้ยง CABAL M เขามีสัตว์เลี้ยงน่ารักให้ได้เลือกเลี้ยงกันมากมาย รวมไปถึงยานพาหนะสุดเท่อย่างมอเตอร์ไซค์ Astro Bike และบอร์ดสุดเจ๋ง Astro Board ที่โฉบเฉี่ยวและโดดเด่นให้เพื่อนๆอิจฉาเล่นกันอีกด้วย เรียกว่าอยากเท่อยากเฟี้ยวฟ้าว ถอยบอร์ดถอยมอเตอร์ไซค์ขี่โชว์กันได้เลยครับ และทั้งหมดนี้คือ 8 จุดเด่นสำคัญของ CABAL M ที่คุณเห็นแล้วต้องอยากเล่นมันอย่างแน่นอน และตอนนี้ตัวเกมก็โหลดฟรีแล้ววันนี้ทั้งบน iOS และ Android อยากมันอยากสนุกสามารถไปโหลดกันได้แล้วครับ ก่อนจากกันอย่าลืมติดตามข้อมูลข่าวสารได้ที่เว็บไซต์ www.mustplay.in.th และ Subscribe ที่ช่อง YouTube ช่อง Mustplay กันไปด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่กับสกู๊ปพิเศษในครั้งหน้า ขอบคุณสำหรับการติดตาม สวัสดีครับ